สวัสดีค่ะพบกันเน็ตใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ The Telegraph ค่ะรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะแห่คาราบาวคัพบนรถบัสค่ะ เพื่อให้โอกาสแฟนบอลได้อำลาเยอร์เกนคล็อปกันนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ หงแดงก็จะเก็บรถแห่ไว้ใช้เฉพาะแชมป์อย่างพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพค่ะ แต่ว่าปีนี้นะคะก็มีเรื่องของคล็อปเข้ามาค่ะทำให้ปีนี้ต้องแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งสำนักข่าวอังกฤษค่ะเขาก็อ้างว่าเหล่าผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลนะคะเขาได้พูดคุยกันถึงวิธีการนะคะที่จะทำให้คล็อปจบช่วงเวลาระยะเวลา เก้า ปีอย่างเป็นเกียรติที่สุดค่ะ สื่อแดนเบียนนะคะได้ตำหนิฟอร์มการเล่นของเจดอนซานโชค่ะว่าเป็นผู้เล่นที่แย่ที่สุดในสนามนัดที่ไปเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ แล้วก็ไปเปิดบ้านแพ้ให้กับฮอกเฟนไทม์สามประตูต่อสองเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งซานโชนะคะเขาไม่ได้อยู่แผนการทำทีมของเอริกเทนฮากแต่ว่าถูกปล่อยยืมให้กลับมาเล่นกับดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขาเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เขาทำแอสซิสต์ได้ไปสองเกมแรกค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีแอสซิสต์แล้วก็ประตูอีกเลยค่ะ และเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เอเวอร์ตันต้องเจอกับข่าวสุดช็อกเลยนะคะ ถูกตัดสินให้มีความผิดละเมิดกฎทางการเงิน แล้วก็ถูกตัดคะแนนทันที สิบ แต้มนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยค่ะ แต่ก็ต้องดีใจกับทีมเอเวอร์ตันอีกครั้งนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะเขาได้อุทธรณ์ตัดโทษคะแนนสำเร็จนะคะ หลังจากที่มีคำสั่งให้ลดโทษ จากที่ถูกตัด สิบ คะแนนลงมาเหลือเพียงแค่ หก คะแนนเท่านั้นนะคะทำให้คะแนนของเอเวอร์ตันค่ะจะมีเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า แต้ม จากอันดับที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ทันทีค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เควินเดอบรอยค่ะ อาจจะย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียนะคะ ในช่วงซัมเมอร์ค่ะ ถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับค่าตัว เก้าสิบ ล้านปอนด์ที่พวกเขาตั้งไว้นะคะ ซึ่งเดอบรอยค่ะ ตกเป็นเป้าความสนใจอย่างมากจากซาอุดิอาระเบียในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ และสัญญาปัจจุบันของเขาค่ะ จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ยังไม่มีการเจรจาต่อสัญญาออกไปค่ะ โดยมีรายงานว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะคว้าตัวเขาไปเล่นในตะวันออกกลางช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยค่ะ ดิโอโก ดาโลนะคะ ได้ยืนกรานว่ามาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องอยู่ในระดับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะคะ ดังนั้นค่ะตัวของเขานะคะจึงเข้าใจดีค่ะว่าถ้าหากว่าแฟนบอลจะไม่พอใจผลงานที่ไม่ต่อเนื่องของทีมนะคะ ซึ่งมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทัพปีศาจแดงค่ะเขาก็กลับมาดูดีมีอนาคตภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะ หลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์เมเจอร์แรกในรอบ หก ปีในรายการคาราบาวคัพค่ะ ทำให้เกิดการคาดหวังค่ะว่าจะต่อยอดความสำเร็จในซีซั่นนี้แต่ก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งดาโลเขาก็มองว่าการที่ทีมกำลังลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพกับโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นก้าวที่ดีของสโมสรแต่ก็ยอมรับนะคะว่ามาตรฐานของทีมปีศาจแดงเนี่ยควรที่จะอยู่ในจุดที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะ วันนี้แนทต้องไปก่อนค่ะ